ใช่ครับผม ใช่จริงด้วย คอกำลังเล็กเลยครับผม แต่จะเอาหรือเปล่า คนละคอกเมื่อวานนี้นะครับผม อันนี้คอกเล็ก ไม่เอาอะ เสร็จ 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 ใจไหม เอาไปกินดีกว่า ปล่อยบ้าง เอาบ้าง โอ้โห ไม่ใช่พวกตัวคอกเมื่อวานนะครับผม อันนี้อ้อนตับ กบยางที่ใช้ก็เป็นกบยางออรัสถอดใบหลิว ของทีมงานบุษบานะ โอ้ย เอา ใหญ่ ใหญ่จ้า อ้วน ตัวนี้ตัวผู้นะครับผม อยู่เช็คเพศ มันจะมีแหลมๆ อยู่ใต้ตัวผู้นะครับผม เพศผู้นี่ แหลมๆ อยู่ข้างใต้รู ถ้าตัวเมียจะมีสองรู คือวิธีการเช็คเพศปลาช่อน
ก็คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม